สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีสาระและมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนนะครับ แล้วก็รู้ไว้ว่าผมไม่ได้คิดเป็นคอร์สแล้วผมไม่ได้เปิดคอร์สสอน อันนี้เป็นแค่การมาวิเคราะห์และให้ความความรู้ฟรี และถ้าอยากสนับสนุนผมก็สามารถไปดูที่ตะกร้าหน้าช่องได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปดูที่ เอ่อ วี เอ่อ YouTube ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับ บ้านแดงเนาะ ครับผมจะลงคลิปไว้ต่างหากในทุกช่องทางเหมือนกัน แล้วก็ฝากไปสนับสนุนแล้วกดไลค์กดแชร์ใน แพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อน นะครับ ใน time frame day เนื่องจากว่า time frame day อย่างที่ผมบอกว่า time frame day ถ้ามันมีการ ปิดเป็นแท่งเขียวในเมื่อวาน ก็คือเป็นการสร้าง price action กลับตัวที่สำเร็จ แต่จะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อยกตัวขึ้นมาชนต้าน แล้ว price action กลับตัวฝั่งฝั่ง buy ใน day ได้สร้างแล้ว เห็นไหมครับ price action กลับตัวฝั่ง buy ใน day ได้สร้างสำเร็จแล้ว แต่แค่ยังไม่สมบูรณ์ แล้วพอดูใน เอช โฟร์ เอช โฟร์ ก็ได้สร้างสมบูรณ์แล้ว ถูกไหมครับอ่า เอช โฟร์ ดูกันก่อน เอช โฟร์ สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy สมบูรณ์แล้ว แปลว่าสร้างสมบูรณ์แล้วไม่พอ ตรงนี้สร้างสมบูรณ์แล้วถูกไหมครับ ถือว่าสร้างสำเร็จสมบูรณ์นะ ถ้ามองว่าอย่างเงี้ย ถือว่าสร้างสำเร็จ แล้วก็สมบูรณ์ เพราะอะไรครับ ยกตัวขึ้นชนต้านในแท่งที่สองทำลายต้านได้ เปิดแท่งใหม่มาก็ยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ แล้วทีนี้เปิดแท่งใหม่มากดตัวลง ถูกไหมครับ สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ใช่ไหม แล้วแท่งนี้ยกตัวขึ้นทำลายทิ้งไว้ เห็นไหมล่อ sell ทำลายทิ้งไว้ ก็คือชนทิ้งไว้แล้วกดตัวลงอย่างต่อเนื่อง ถูกไหมครับ การกดตัวลงสามแท่งนี้คือการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหมครับ ล่อ buy แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy กดตัวลงมา แล้วก็มาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy อีกรอบนึง เห็นไหมครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ เปิดแท่งใหม่มาก็กดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้นทำลายต้านที่สองได้ แท่งนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะไปทำลายต้านสุดท้ายนี้ได้ แล้วถ้าเมื่อทำลายได้ กดตัวลงมาในแท่งใหม่ผมก็จะไล่ผมก็จะ buy แล้วทีเนี้ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเห็นได้ชัดเจนว่ากดตัวลงไม่ล่อ buy เพิ่ม เห็นไหมครับ ไม่ล่อ buy ที่จุดสำคัญ ไม่ไม่ล่อ buy ที่แนวรับ week และ day อีกรอบ แล้วจากนั้นก็สร้าง price action กลับตัว สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วทำลายต้านได้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ กดยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ ล่อ sell เปิดแท่งใหม่มานี่ก็เหมือนกันยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วก็เบรกขึ้นไป แล้วก็ดึงไส้กลับตอนนี้ ทีนี้มองว่าแท่งนี้มันก็ยังมีสิทธิ์ที่จะถูกทำลายก่อนที่จะจบแท่ง แล้วพอถูกทำลายเสร็จ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ เราก็จะ buy เพราะเราเห็นชัดเจนแล้วว่ากดตัวลงไม่ถึงรับ ไม่ล่อ buy ยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell รู้เรื่อง อันนี้รู้เรื่องชัดเจนเลย ถูกไหมครับ เราดูพฤติกรรมตามนี้ แล้วถ้าพฤติกรรมมันชัดเจนว่ามันกำลังล่ออะไรอยู่ เราก็รู้แล้วว่าโอเค มันล่อ sell เราก็ห้ามไป sell เราแค่รอให้มันมีการกดตัวลงมาเราก็ buy ไม่ใช่มันล่อ sell มันล่อ sell ไปเราก็ไปไล่ sell ตามไม่นะครับ อย่าทำอย่างนั้น เราเห็นชัดเจนแล้วว่ามันล่อให้คน sell พอล่อให้คน sell แปลว่ามันก็ต้องการที่จะเบรกขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วบางครั้งมันไม่ได้เบรกแรงๆทีเดียว มันค่อยๆทยอย sideway ขึ้น ถูกไหมครับ การที่มันล่อ sell แบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะล่อ sell sideway ขึ้นไปหาต้านนี้ มีคน sell อีกมันก็จะ sideway ขึ้นไป หาต้านนี้ ต้านนี้ แล้วพอมีคน sell ไปสักระยะหนึ่งมันก็จะเบรกไปเลย เนี่ยคือพฤติกรรมที่กราฟมันทำได้เรื่อยๆนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้ไว้เสมอว่าระวังในการที่จะโดนล่อ อย่าให้มันล่อ sell อย่าให้อย่าให้มันล่อ buy ก็อย่างเมื่อวานอะมันล่อ buy เห็นไหมครับ แล้วมันล่อ buy แล้วมันทุบมากี่จุด เห็นไหมมันไล่ล่อ buy ที่แนวรับที่มันสร้างทิ้งไว้เนี่ยล่อ buy มาเรื่อยๆเนี่ยจนแนวรับสุดท้ายเนี่ยมันล่อ buy แล้วมันก็ทุบลงมาเนี่ย เห็นไหมวันก่อนนะครับ ไม่ใช่เมื่อวาน เห็นไหมครับ ก่อนที่ล่อ buy เสร็จพอล่อ buy หนักๆเสร็จเริ่มมีคน sell เริ่มมีคนไล่ sell หรือรอ sell ที่แนวต้านมันดึงไส้กลับ คนก็ไล่ sell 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 เสร็จสุดสุดท้ายก็จะมีคนที่ติด sell ที่ปลายไส้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ นี่คือความอันตรายของกราฟ ที่เรามักจะไม่เข้าใจแล้วเราก็จะไปเล่นตาม แล้วเราก็จะโดนล่ออยู่แบบนี้เรื่อยๆ เห็นไหมครับ อันนี้ยังมีคนโดนล่อ sell ล่อ buy อยู่เรื่อยๆเห็นไหมครับ จะขึ้นจะลงก็มีคนโดนล่อ sell ล่อ buy เพราะตลาดอะเวลามันขึ้นมันมีเหตุผล เวลามันลงมันมีเหตุผล เวลามันลงหนักๆภายในระยะเวลาหนึ่งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้นานเกินไป แล้วมันลงหนักๆเนี้ยมันคือการที่มันล่อ buy ไปเรื่อยๆล่อล่อล่อให้คน buy พอล่อถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะทุบ ถูกไหมครับ พอมีคน buy เยอะพอมันก็จะทุบ มันไม่ได้ทุบภายในทีเดียวมันค่อยๆล่อมาก่อน พอคน buy เยอะพอในจุดจุดหนึ่งพวกมันก็จะทุบแรงๆ ทีนี้เวลาคนที่เขารอเป็น เขาจะมีจังหวะในการที่จะมา buy อ่ะ ก่อนที่มันจะหยุดทุบประมาณสัก สองสามพันจุด ซึ่งสองสามพันจุดบางคนก็ยังไม่พอที่จะเสียหาย ก็จะได้ไม้ buy ที่ดีพอสมควร แล้วต่อให้ได้ไม้ buy ที่ไม่ดีสุดท้ายก็จะกลับไปแก้ได้อยู่ดี แต่ถ้าเป็นคนที่เขาไม่เข้าใจ แล้วเขาก็จะไล่ buy buy หนึ่งแนวรับ buy สองแนวรับ buy ถ้ากราฟมันวิ่งผ่านเจ็ดแนวรับแปดแนวรับแล้วครับ คุณต้องไป buy เจ็ดไม้แปดไม้หรือเปล่า แล้วถ้ามันวิ่งเป็นหมื่นจุดอ่ะ คุณโดนไม้ละหมื่นจุดอ่ะ ถูกไหมครับ อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นเห็นไหมเวลาคนที่เขารู้อ่ะ เขาไม่จำเป็นต้องมีทฤษฎีนี้ก็ได้ แต่เขารู้ว่าอันนี้คือการทุบแล้วเขาไม่เล่น เขารอให้มันกดตัวลงให้เต็มที่เลย พอกดตัวลงเต็มที่ เสร็จปุ๊บ เขาคิดว่ามันน่าจะกลับตัวแล้วใน time frame เล็ก time frame ใหญ่น่าจะดึงไส้กลับ เขาก็จะรอ buy แล้ว time frame เล็กเขาก็จะดูแล้วว่าอ่าสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy จากข้างล่าง ยกตัวขึ้นมีการชนต้านทิ้งไว้ก็ได้ หรือทำลายต้านก็ได้ พอกดตัวลงอีกรอบเขาก็ buy เนี่ยคือวิธีการเล่นที่ถูกต้องแล้วปลอดภัยด้วย ไม่ใช่ไปเล่นตรงไหนก็ได้นะครับ พยายามเข้าใจด้วยว่าการล่อ buy คือยังไง คุณสามารถที่จะโดนล่อ buy ไม้แรกมาได้ผมเข้าใจครับ เวลากดตัวลงเฮ้ยชนรับชนไส้ก็นี่ไง buy แล้ว แต่มันก็ควรโดนแค่ไม้เดียว เพราะอะไรครับ คุณต้องดูพฤติกรรมว่ากราฟมันจะทำลายต้านได้ไหมทำลายรับได้ไหม สมมุติว่าคุณ buy ไส้นี้ก็ buy ไส้นี้ก็ buy buy ทุกไส้ที่มันมีที่คุณเห็นเลย แล้วเสร็จปุ๊บมันกดตัวลงมันชนรับนี้ทำลายรับนี้ได้ คุณจะเอาอะไรไปแก้ไม้ buy ข้างบนถ้าคุณติดอยู่ ผมจึงบอกว่าหนึ่งรับหนึ่งไส้แล้วก็หนึ่ง buy แค่นั้น แล้วถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังโดนล่อ คุณก็ปล่อยให้มันวิ่งให้เต็มที่ก่อน จากนั้นพอมันทำอะไรทำพฤติกรรมอะไรที่มันชัดเจนขึ้นมา แล้วคุณติด buy อยู่ข้างบนทำอะไรที่มันชัดเจนขึ้นมากดตัวลง buy แค่นั้นเอง ก็อย่าง day ตอนนี้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ เอช โฟร์ สร้างสำเร็จสมบูรณ์มาแล้ว แล้วก็สร้างแนวรับที่สูงขึ้นมาแล้ว ก็คือสร้างแนวรับสูงขึ้นมาแล้ว แล้วสร้างจุดกลับตัวข้างล่างถูกไหมครับ แล้วก็สร้างจุดกลับตัวเหนือขึ้นมาอีกหน่อยนึง แปลว่า time frame เอช โฟร์ พร้อมขึ้นต่อ ทีนี้พอถ้า time frame เอช โฟร์ เรามองแล้วพร้อมขึ้นต่อ day แท่งเนี้ยกดตัวลงมาทำไส้เราก็ buy ได้อีก ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราเล่นตามเงื่อนไขแล้วต่อให้มันจะชนรับชนรับแล้วลากเรามา เราก็มีที่ที่จะมา buy ตรงนี้อีกหนึ่งไม้ไส้ของ day หรือจะมาหา low ไส้สุดของ day ตรงนี้เลยก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดพร่ำเพรื่อ แต่แค่รู้ไว้ว่าเวลาเราเปิดไปแล้วหนึ่งไม้แล้วเราโดนทุบโดนกราฟมันทุบแล้วมันลากไปไกล อย่าไปเปิดหลายไม้อย่างที่บอก อันนี้คือสิ่งที่ผมจะย้ำเสมอ เพราะว่ามันจะมีคนที่ยังโดนล่อ buy อยู่เรื่อยๆนะครับโดนล่อ buy ไม้แรกผมไม่ผมผมไม่ได้ติดใจอะไร แต่ถ้าคุณโดนล่อมาเรื่อยๆเนี่ยหกเจ็ดไม้จนสุดท้ายแล้วคุณคุณเพิ่งจะได้ไม้ดี คุณเพิ่งจะมาได้ไม้ดีจากข้างล่าง แต่ข้างบนติดแล้วหกไม้เจ็ดไม้ อันเนี้ยไม่ถูกต้อง แล้วมันผิดมันผิดตรงไหนรู้รู้ไหมครับ มันไม่ได้ผิดที่คุณเลือกที่จะ buy แต่มันผิดที่ว่าพอคุณ buy แล้ว คุณไม่มีวิธีที่จะไปแก้ปัญหาข้างบน ถูกไหมครับ ถ้าคุณเลือกที่จะ buy หกไม้แล้วพอมาถึงข้างล่าง คุณรู้จังหวะที่คุณจะเล่น สมมุตินะ ผมไม่ได้ให้แนวทาง แต่ถ้าสมมติคุณมาติดมาหกไม้แล้วแล้วมันมาถึงข้างล่าง แล้วคุณรู้แล้วว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เด้งที่ดีจริงๆ คุณเปิดไม้เดียวเลย สมมุติว่าคุณติด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หก ไม้ เท่าถูกไหมครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก แต่แล้วถ้าคุณเล่นเป็นมาถึงข้างล่างปุ๊บคุณคุณเปิดเลย ศูนย์จุดศูนย์หก ยกตัวขึ้นคุณไล่ปิดได้ทุกไม้ อันนี้ผมไม่ว่าอะไร แต่ในเมื่อในเมื่อตรงการคาดการณ์อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่าอะไรครับ สมมติว่าคุณเล่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปแล้วหกไม้ กดตัวลงมาคุณเปิด ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วถ้ามันทุบต่อล่ะ เพราะว่าคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะทุบต่อไหม แล้วมันจะทุบต่อได้ยังไง คุณไม่สามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าเปิดไม้หลายไม้ เปิดให้เท่ากับที่คุณ เอ็ม เอ็ม แล้วว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราจะเสี่ยงได้น้อยที่สุด แล้วเราจะไม่ยอมเสี่ยงเกินนี้ ก็อย่างที่บอกคือถ้าสมมุติว่าคุณมี หนึ่งพัน เหรียญ คุณทน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ได้หมื่นจุด หนึ่งพัน เหรียญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทนได้หมื่นจุด ก็แปลว่าถ้าคุณจะมาเปิดแบบ หนึ่งไม้ สองไม้ สามไม้ สี่ไม้ ห้าไม้ เท่ากับว่าคุณทน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ สองหมื่น จุด แล้วถ้าหากว่าในกรณีที่กราฟมันทุบไม่หยุด มันทุบจากเนี่ย จากราคาปัจจุบันไปหา สามพันหนึ่งร้อย ล่ะ มันวิ่งไปเลย สองหมื่น จุด คุณจะทำยังไง แล้วคุณไล่เปิดมาทุกแทบจะทุกรับเลย แล้วพอมันวิ่งไป พอมันวิ่งไปแค่ สามพันสองร้อย เนี่ย คุณก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว พอวิ่งไปหมื่นจุดนี่คือพอร์ตคุณหายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่โดนล่อ คุณจะมีแนวทางให้แก้อยู่เสมอ ต่อให้มันจะยากแค่ไหนมันก็เล่นได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าคุณไม่โดนล่อ คุณเข้าใจแล้วว่ามันกำลังล่อ คุณก็ไม่ buy ตาม คุณรอให้มันลงไปให้สุด คุณรอไปให้ พอรอให้มันขึ้นไปให้สุด แล้วคุณจะมาให้มันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell price action กลับตัวฝั่ง buy พอสร้างสมบูรณ์ปุ๊บยกตัวขึ้น คุณก็ sell พอ price action กลับตัวฝั่ง buy สร้างสมบูรณ์ปุ๊บกดตัวลงไม่ถึงรับ คุณก็ buy เนี่ยแหละคือการที่จะไม่ถูกล่อ buy เพราะว่าถ้าในเมื่อคุณเล่นไม่ได้ คุณเล่นไม่เป็นในจุดที่มันทุบแรงๆ แล้วคุณไม่กล้าที่จะไปไล่ buy คุณไม่กล้าที่จะไปไล่ sell เพราะคุณเล่นไม่เป็น เพราะว่าคุณไม่รู้ว่ามันจะมันจะไปถึงไหน คุณก็รอให้มันมีการสร้าง price action กลับตัวที่ชัดเจน ถูกไหมครับ อย่างเช่น time frame เอช โฟร์ อย่างเงี้ย คือสร้าง price action กลับตัวเห็นไหม นี่คือการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ที่ชัดเจนละ แล้วในในแท่งเล็กๆเนี่ย นี่คือ buy action ถูกไหมครับ กดตัวลงทำไส้เรา buy ยกตัวขึ้น ไม่ถึงต้านเรา sell เราก็ปิด เปิดแท่งใหม่มา ถ้าถ้าถ้ารู้ว่าเล่นได้ กดตัวลงทำไส้เรา buy ยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ เอ้ย แต่ไม่ไปทำลายอีกต้านหนึ่ง เราไม่มั่นใจเราก็ปิด แล้วพอมันกดตัวลงมา อ้าว กดตัวลงมาแบบนี้ น่าจะกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก็ปล่อยให้มันเคลียร์มา แล้วพอมันเคลียร์เสร็จปุ๊บแท่งนี้เห็นไหมทุบลงมา นี่คือจุดที่เราจะ buy เพราะมันทุบ เพราะมันมันเปิดแล้วมันทุบ เห็นไหมพอมันทุบเรา buy สุดท้ายทำอะไรครับ เป็นยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ แล้วมันก็ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละคือการที่เราจะต้องดูว่ามันทำยังไง เพราะเห็นไหมครับ โซนเนี่ยมันยกตัวขึ้นทำลายต้านได้สองต้าน เพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วอ่ะทำลายต้านได้สองด้าน ถ้ามันมีการทุบ อาจจะทุบเคลียร์ volume ฝั่ง buy เราก็ buy เราก็ buy แล้วเราก็รอดูพฤติกรรมมันก่อน ถูกไหมครับอ่ะสมมุติเรา buy แล้วหนึ่งไม้ ถ้าเกิดมันกดตัวลงมาชนรับล่ะ ก็ไม่เห็นจะซีเรียสว่าเราติดแค่หนึ่งไม้ กดตัวลงมาชนรับ ชนรับ แล้วก็ปล่อยมันชนไปก่อน มันจะลงมาแค่ไหนก็ช่างก็ปล่อยมันลงมา ถ้ามันลงมาแล้ว เสร็จปุ๊บมันกดตัวลงมา มันสร้าง price action กลับตัวจากฝั่ง buy แถวๆนี้ ยกตัวขึ้นชนต้านได้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ เราก็ buy เห็นไหม อันนี้คือผมผมวาดแบบแบบไม่เห็นภาพเลย แต่ผมแค่บอกพฤติกรรมให้ให้คุณเข้าใจว่าคุณก็แค่เล่นตามพฤติกรรมเหมือนเดิมก็คือ ถ้ามันทำแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณ buy แล้วมันกดตัวลงมาชนนี้ แล้วมันกดตัวลงมาหาข้างล่าง คุณก็แค่รอให้มันสร้างจุดกลับตัวแบบนี้ แล้วเมื่อจุดกลับตัวแบบนี้เกิดขึ้นข้างล่าง ยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ คุณรู้แล้วว่าโอเค ยกตัวขึ้นทำลายต้านได้แถวๆนี้ กดตัวลงมาอีกคุณก็ buy แค่นั้นเอง เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาคุณก็แค่ buy แล้วเดี๋ยวคุณก็จะมีไม้ไปแก้ไม้ข้างบน หรือต่อให้ไม้เนี่ยไปแก้ถ้าคุณมั่นใจกว่า คุณจะปิดไม้ข้างบนแบบหน้าไม้ไม้ข้างล่างคุณก็ไปเก็บกำไรข้างบนก็ยังได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นขอให้มีเงื่อนไข แล้วทุกอย่างเข้าเงื่อนไขให้ชัดเจนแล้วคุณค่อยเล่น พยายามอย่าไปเข้าก่อนที่เงื่อนไขจะครบ ถ้าเงื่อนไขทุกอย่างครบแล้ว อย่างที่บอกคือเห็นไหมถ้าพูดตรงๆเลย ถ้าพูดตรงๆเลยนะ คือเราดูเลยนะ ถ้าเงื่อนไขมันครบ เลยรับ นี่คือรับ รับสุดท้ายของ เอช โฟร์ นะ แค่สมมุติเลย เลยรับ ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ ถูกไหมครับ อ่ะ ไม่ได้ มันดันไม่สร้าง price action กลับตัว ยกตัวขึ้นทำไส้กดตัวลงต่อ ก็ไม่ต้องเล่น ก็เลยรับผ่านไส้ทำ low เห็นไหมแล้วกดตัวลงมาเรื่อยๆ นี่คือการล่อ buy มาเรื่อยๆ ล่อแล้วเคลียร์ ล่อแล้วเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่จะทุบต่อ แปลว่าเคลียร์ แปลว่าล่อ buy มาเรื่อยๆ ล่อมาล่อมาอย่างเงี้ย เห็นไหมพอกดตัวลงมาหนัก เสร็จปุ๊บมันจะมีจุดหนึ่งที่เห็นไหมพอกดตัวลงมาสุดแล้วก็คือเลยรับ ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ไม่ถึงรับนี้ สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้านทิ้งไว้ ไม่เป็นไร แท่งแรกไม่เป็นไร อ่ะ เปิดแท่งใหม่มา ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วปิดอยู่เหนือต้านได้ทำลายต้านได้ละ เปิดแท่งใหม่มา อ้าวทำลายอีกต้านหนึ่งได้ โอเคทำลายมาแล้วสองต้าน เสร็จปุ๊บ พอเปิดแท่งใหม่มามันเริ่มทุบแล้ว เนี่ยเนี่ยคือครับ พอมันทุบ ย่อตัวลงไม่ถึงรับสำคัญ เรา buy แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ เราเล่นตามเงื่อนไข เราจะเสี่ยงน้อยที่สุดที่เราจะเสี่ยงได้ แต่ถ้าเราไม่เข้าเงื่อนไขแล้วเราก็เข้า เข้าบางทีเข้าครึ่งนึง แต่เราก็ยังดูไม่ออกด้วยซ้ำแต่มันเข้าเงื่อนไขแค่ครึ่งเดียวเราก็ buy อันนั้นก็เสี่ยง เพราะคุณดูไม่ออก แต่ถ้ามันเข้าเงื่อนไขครึ่งนึงแต่คุณดูออกแล้วนี่คือพฤติกรรมที่มันกำลังล่ออะไรอยู่ คุณ buy ได้ คุณ sell ได้ แต่ถ้าคุณดูไม่ออกคุณเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าเล่นไปแล้วมันมีแต่จะโดนลาก ถูกไหมครับ เวลาเวลาโดนลากแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะว่าคุณ buy ในจุดที่มันไม่สมควร buy คุณ sell ในจุดที่มันไม่สมควร sell เพราะฉะนั้นขอให้รอขอให้รอให้เป็นเย็นให้พอนะครับ การเล่นกับกราฟมันต้องใช้การรอในการเล่นถึงจะได้ไม้ที่ดีได้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้จริงๆเนาะก็จะมาเล่าให้ฟังให้เห็นภาพอย่าง เอช โฟร์ ตอนเนี้ยเรายังมองหน้า buy อยู่เพราะ เอช โฟร์ จุดกลับตัวสร้างสมบูรณ์แล้วกดตัวลงมาแล้วก็สร้างจุดกลับตัวอีกรอบหนึ่งสูงขึ้น แปลว่าชัดเจนเลยว่าเราจะเล่น buy ต่อเนื่องตอนนี้ไม่ใช่ sell sell ยังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะอย่างที่บอก หลังจากที่ได้มีการทุบลงมาเนี่ยจากข้างบน ถ้าเราจะเล่น sell ได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ต่อเมื่อ time frame day วันนี้ได้มีการกดตัวลงชนรับทิ้งไว้ ถ้าชนรับทิ้งไว้แล้วยกตัวขึ้น คุณค่อยหาไม้ sell ก็ได้ เพราะถ้าชนรับทิ้งไว้ล่อล่ออะไรครับ ล่อ buy ยกตัวขึ้นคุณก็หาไม้ sell แต่ถ้ามันยังไม่ได้มีการชนรับ แล้วคุณไป sell เลย ถ้าเกิดมันบินไปล่ะ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะ sell คุณก็รอให้มันมีการไปชนต้าน เอช โฟร์ ไปถึงอีกไส้แล้วคุณค่อย sell เพราะมันอาจจะเคลียร์ volume ฝั่ง sell อยู่ตรงนั้นก็ได้ ใช่ไหม เห็นไหมครับ เราเล่นเราเล่นประมาณนี้นะ อันนี้คือ time frame day time frame day เราก็มองแล้วว่าจุดกลับตัวก็สร้างแล้ว ถ้ามันไม่กดตัวลงไปทำลายแล้วคุณไป sell ตอนเนี้ยเสี่ยง ถูกไหมครับ ส่วน time frame เอช โฟร์ ถ้าคุณจะ sell คุณก็ควร sell ที่จุดไหนล่ะ อย่างน้อยสุดคือให้มันชนต้านนี้ ผ่านไส้นี้ แต่ไม่ถึงต้านนี้แล้วคุณ sell สุดท้ายแล้วถ้ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell หรือมันดึงไส้กลับกดตัวลงมาชนแล้วมาไล่ชนรับ อันเนี้ยคุณก็ถือว่าจะได้ไม้ที่ดี ได้ได้ไม้ที่ดีพอสมควร แล้วเป็นไม้ sell ด้วย แต่ไม่ควรที่จะ sell ก่อนที่มันจะไปชนต้าน และอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกคือถ้ามัน sideway ไปหาต้านเรื่อยๆ ก็ไม่ควรที่ไป sell ที่ไส้นี้ ถูกไหมครับ แต่ถ้าอยาก sell คุณก็ต้องเฝ้ากราฟ เพราะถ้ามันเบรกคุณก็หาจังหวะ sell แล้วถ้ามันไปชนต้านถัดไป ทิ้งไว้ แล้วมันกดตัวลงมาคุณต้องปิดไม้ sell แล้วคุณก็ต้องไปรอ sell จากไส้ของต้านถัดไปอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันคือการล่อ buy ล่อ sell ถ้ามันยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ คือการไปล่อ sell ถ้าล่อ sell คุณก็ไม่อยาก sell ถูกไหมครับ และถ้ามันล่อ sell ขึ้นไปเรื่อยๆช้าๆ คุณไม่ควรที่จะไป sell ที่ไส้นี้ด้วย เพราะว่าล่อ sell แล้วเราจะไม่ sell ตามคนอื่น ยิ่งถ้ามันล่อ sell ไปเรื่อยๆไปหาต้านนี้ คุณก็ยิ่งต้องไม่ sell เพราะว่าเรารู้แล้วมันกำลังล่อไปเรื่อยๆ แปลว่ามันจะยกตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้ามันมีสักแท่งหนึ่งที่มันไม่ล่อ มันมันไม่ sideway ขึ้นไป มันเบรกขึ้นไปแรงๆนะครับ ชนต้านผ่านไส้หรือชนต้านผ่านไส้คุณก็หาไส้ในการ sell แล้วถ้ามันไม่ชนต้านสุดท้ายแท่งนี้ แล้วมันดึงไส้กลับหรือมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้ กดตัวลงชนรับได้ ไม้ sell คุณก็จะปลอดภัย แค่นั้นเองเนาะเราเล่นตามประมาณนี้ แล้วก็ขอให้ดูให้ดีนะครับ ว่าจะเล่นยังไง แต่ตอนนี้มองว่า เอช โฟร์ เราเล่น buy อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าทำลายต้านนี้ได้ แล้วทำลายได้ดี เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับเรา buy เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี